ผมจะฆ่าทุกคนฮ่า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 
ไม่นะเอ้ยแล้วผมได้ love shot ไงมาแล้วเลอะฮะอ๋อโอเคเมื่อกี้อาจจะตาฝาดโอ้ยใครต่อยคุณใจร้ายมากเฮ้ยยิงแป้งอ้าวสวยโอ้ย
ยิงอะไรคุณแม็กยิงอะไรคุณแม็กยิงอะไรคุณแม็กยิงอะไร
ไม่นะอย่าทำร้ายผมคุณมีฟองสบู่ดีหว่าผมลืมไป oh no คอมพิวเตอร์ gaming เต็มไปหมดเลยอ่ะคุณกันรวยคอมมาจากไหนครับเนี่ย
ผมไปซื้อมาจากร้าน I have ซี พี ยู
โอ้โหอันนี้อันนี้ลุงเอเป็นคนเจ้าของร้านแน่นอนผมจำได้
สปอนเข้าสปอนเข้า
เออใช่ครับติดต่อมาได้
เฮ้ยใครมันกดคอมใครมันกดคอมอย่ากดอย่ากดไม่ให้กด
นั่นสิใครจะกดคอมผมก็สงสัยมากใครจะกดคอม
คุณแม็กแน่เลย
ไม่ไม่ใช่ผมผมจะกดทำไมแต่ว่าไปแล้วเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ผมว่าก็เล่นสนุกดีนะผมจะกดต่อไปเพราะผมว่าเล่นคอมคนเดียวเออระเบิดสักทีผมไปละเย่กว่าจะพังได้ร้องไห้ โอ้ยโอ้ยมาไงเนี่ยโอ้ยชุบชุบปั๊บปั๊บปั๊บบูม้
โอ ย
โอ้ไปแล้วครับแล้วผมได้ love shot ด้วยไง
หายตัว
โอ้ยเอาคุณหายเฮ้ยคุณกัน
กดคอมอะไรกดคอมอะไรไม่ให้กดไม่ให้กดหยุด
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเออผมอยากกดหนูอยากเล่นหนูอยากเล่นคอมพิวเตอร์บ้านหนูไม่มีคอมและและที่ที่เล่นตอนนี้คืออะไร
หยุดแม็กหยุดไม่ให้ไม่ให้ โอ้ยไอไอพวกไอพวกบ้านจนไอพวกบ้านจน
โอ้หนูโดนเหยียดหนูโดนเหยียดโอ้ยตาย
ดีนี่หยุดบอกไม่ให้กดคอมคนอื่นอย่ามาเล่น
ไอ้ก็ผมจะกดผมจะกดเอาสวยกระสุน
คอมคนอื่นเอา
เอา reload ดีกว่า reload ดีกว่าเออคุณกาโบโกโต้เอาสวยว้า เออตายอย่างโอ้ยยังไม่ตายด้วยคุณกาโบโกโต้
เฮ้ยโอ้ยคอมกูพังอีกแล้วโอ้ยไม่เล่นยากเดี๋ยวไว้ตัวนี้เฮ้ย
อ๋อดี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 ไปยิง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 ไม่ไงโอเคผมไปแล้ว ไป reload ต่อหน้าเขาเฉยเลยอะไรวะเนี่ยผมเออเริ่มเมาแล้วเออสวัสดีเพื่อนเกิดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวรักษาให้รักษาด้วยการ reload กระสุนต่อหน้าแล้วก็ฮึบป้ายยาเฮ้ยอีคุณกันทำไรอ่ะเฮ้ยคุณกันคุณจะไปต่อยกับเขาไม่ได้นะคนนั้นเขาลำมวยไม่เป็นอ่าแต่เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนูอยากเล่นคอมหนูอยากเล่นคอมอ้าว
อย่าอย่าคอมฉันคอมฉัน เรียบร้อย
ไม่ทัน
อุ้ยคอมแตก
ทำไมอ่ะคุณกันคุณก็เป็นเจ้าของร้านเกมไม่ใช่เหรอคุณไม่ให้เด็กเล่นคอมได้ไงอ่ะอ้าวเรียบร้อยจบเกมแล้วโคตรไวเลยเนี่ยผมบอกแล้วว่าคุณอ่ะเป็นเจ้าของร้านเกมไม่ได้หรอกเพราะคุณหวงคอมอ่ะเออแล้วธุรกิจของคุณมันก็จะไม่เติบโต
อย่ามาแตะคอมคนอื่นเด้
โอ้ยก็ผมอยากเล่นเกมอ่ะเฮ้ยคุณอยู่ไหนอ่ะผมเดินหาก่อนคนคุณนั่นคุณใช่ไหมสวัสดีครับคุณกัน
นี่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  นี่ครับเอาไป เลยเลือด
I need healing โอ้ thank you teacher เพื่อนหลบเพื่อนหลบฉันจะเอาฉันจะเอา
เลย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 เตะเตะเตะเพื่อนเตะเพื่อน
love shot เพื่อจะเอา love shot เพื่อนอย่ามาบังไอ้ ไม่มันเตะเบี้ยวมันเตะเบี้ยวโอ้ยผมจะตายมันมันมันเอาผมแล้วมันจะฆ่าผมนี่ stun ไปหนึ่งทีมันจะฆ่าผมผมก็แค่อยากจะเอา
คุณแม็กหนีคุณ
skin love shot เองอย่าทำร้ายหนูไอ้เมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ
เอาบอลบอลไปไหนอะบอลไปไหนบอลหาย
บอลหาย บอลหายเตะไม่ไปเลย ทำไมเตะไม่ไป
ไปเถอะ เออไปไหนไปไหนไม่ผิดทางผิดทางผิดทาง
โอ้ ยอย่าเลยโอ้ยไม่เข้าบอลเตะเข้าโกดิ
เอ้า มันมาแล้ว
เอ้ยมันมาแล้วผมยิงให้เอาสวยยิงโดนยิงโดนลูกบอลเฮ้ยอันนี้ได้แล้ววะ
ได้แล้วคุณได้แล้ว ไปเก็บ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 
เก็บแบตเก็บแบตเก็บแบตได้แล้วได้แล้วอันนี้คือผมได้แล้วใช่ไหมเย้ได้แล้วชนะน้อยมากแอลโอ้ยเจ็บแอลเฮ้ยเออนี่ไงผมพังคอมของคุณกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ยกดจะพังคอมได้ที่ใช้เวลานานมากคุณผู้ชมทางบ้านแต่ว่าตอนนี้ผมทำลายคอมพิวเตอร์ในบ้านคุณกันเสร็จเรียบร้อย
แล้ว เข้า
แค่นี้คุณกันก็จะไม่สามารถทำคลิปได้แล้วแล้วก็จะไม่สามารถเล่นเกมไปได้ตลอดกาลเพราะผมพังคอมพิวเตอร์ของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจริงๆก็เอ่อที่ผมพังคอมพิวเตอร์ของเขาก็เหตุผลง่ายๆมากเลยคุณผู้ชมทางบ้านเพราะว่าผมนั้นอยากให้พวกคุณนั้นลองใช้บริการร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux โอ้ย Double Trouble เออ
อ้าว
Double Trouble คุณการ
อ้าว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 อย่างนี้อย่างนี้
หรือว่าอ้าสวยไม่คุณกันคุณเป็นอีกแล้วโอ้โหเจ้าของร้านเกมมาเองแล้วผมจะเล่นยังไง
มาเจ้าของร้านเกมเฮ้ยไม่ต้องห่วงคุณ
โอ้โห
killer มันทำ damage น้อยลงมากก็อาจจะพอรอดได้อยู่มั้ง
อาจจะนะเอาแล้วการต่อสู้ระหว่างเด็กเรียนปะทะกับเจ้าของร้านเกมมันจะเป็นยังไงต้องรอดูศึกนี้แล้วผมว่านะอุ้ยมีคนโดนผมอยากช่วยเขาว่าผมช่วยไงได้บ้างอะกดทอนใส่เลยอ้าวทอนไม่โดนด้วยไอ้สวย
เพื่อนๆคุณกำลังรุมสกรรมเนี่ย
ใช่เพราะเราคือแก๊งเด็กเกรียนร้านเกมยังไงล่ะ
เด็กเรียนร้านเกม
ใช่ผมจะเล่นคอมคุณเอาให้มันพังไปเลยการ์ดจอแรงเหรอคุณกัน
อย่ามายุ่งกับคอมฉัน
การ์ดจอแรงใช่ไหมโอ้ยว้าวโอ้ยแล้วพอไปผมโดนลูกหลงไปเนี่ยอุ้ยสวยโอ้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 ยช่วยด้วยช่วยด้วยเยอะแยะเลยร้านเกมนี้ผมยึดผมยึดผมจะเล่นเกมผมจะเล่นเกม
ไม่ได้ไม่ได้คอมฉันคอมฉันอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
สวยสวยโอ้ยโอ้ยหนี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 ไปแล้วไปแล้วอย่าทำร้ายหนูเลยคอมคุณมันดูน่าเล่นอ่ะคุณกันดูดิการ์ดจอห้าศูนย์หกศูนย์น่ะ
ไอ้หนู ไอ้หนูเอาเพื่อนแกกลับไปด้วยไอ้หนู
เนี่ยโอ้โหคุณซื้อมาจากร้านเนี่ยอะไรนะ I have die of death ซี พี ยู โอ้ยสวยโอ้ โอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้ยบล็อกก่อนเลยหนึ่งทีไปแล้วไปแล้วคือเจ้าชอนเลย
เฮ้ยบล็อกอะไรบล็อกอะไรเว้ย เอาโดนอีก
ผมไปแล้วผมไปแล้วโอ้ยได้มา speed วิ่งวิ่งวิ่งเอาตัวรอดอย่าทำร้ายผมเลยผมก็แค่เด็กตาสีตาสาที่ไม่รู้เรื่องร้านเกม
ฮาเคนทำงานหน่อยฮาเคน
ฮาเคนกำลังต่อยคนอยู่คุณกันสู้ชีวิตต่อไป
น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว
เอ้ยน้ำขึ้นให้รีบตักคุณกันแล้วเราควรทำอะไรดี
น้ำขึ้นเลยรีบตัก
สุภาษิตไทยโอ้ย
ตัก ตักไม่ได้อะเดี๋ยวคอมผมพัง
โอ้โหนี่กดเลยกดเลยเล่นเกมเล่นเกมอ่ะเฮ้ยเกมนี้สนุกจังเลยเกมอะไรนะ
หยดหยดบอกว่าให้หยดไงบอกว่าให้หยดไงคอมชันเลยคอมชัน
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยเจ้าของร้านเกมมาเจ้าของร้านเกมมาบล็อกบล็อกเอ้ยกดทอนเอาทอนไม่โดนด้วยสวยแล้วโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยเอาบล็อกเอาบล็อกอะไรวะเนี่ยบล็อกอากาศวะเดี๋ยวโอ้ยช่วยด้วยผมบล็อกผมบล็อกแบคทีเรียโอ้ยโอ้ยไม่ได้บ้ายาเออตายเลยโอ้ยคุณทำร้ายผมทำไมอ่ะผมตายเลย
โดนลุมโดน โอ้โหแล้วฮาเคนตอนนี้โคตรเร็วครับเพราะว่า buff คอมผม
ฮาฮาเคนได้ buff speed นี่มันฝันร้ายชัดๆอ้าว
อ้าวอ้าวคุณแม็กคุณแม็กคุณแม็ก
อ้าวผมผมตายแล้วผมตายแล้ว
อ้าวเหรออ๋อโอเค
ใช่ผมตายแล้วโดนเจ้าของร้านเกมตบอ่ะเฮ้ยเออผมเล่นอะไรดีอ่ะเล่นหมัดละกันเนาะมาเป็นวัยรุ่นต่อยแล้วก็เป็นตัวตลกอ่ะพลังแห่งตัวตลกเอ้ยเดบ้านร้านนี่แล้วแจกกล้วยอี
คุณคุณแม็กคนไหนวะ
โอ้ยผมว่าผมเอ้า
โอ้โห
เอ้าโอ้ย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 โอ้กล้วยโคตรโกงโอ้ยกล้วย
โอ้โห โคตรแรง โคตรแรง
play of the game เอาต่อยเลยซ้ำศพเลย อะไรวะ
โอ้คุณแม็กทำยังไงเนี่ยกล้วยโคตรแรงเลย
กล้วยโคตรโหดเลยยิงกล้วยใส่เขาตายเลยโอเคผมเชื่อแล้วว่าเอออาร์ฟูเป็นโรคแพ้กล้วยของจริงโดนกล้วยปุ๊บตายเลย
คุณแม็กร้ายกาจมากคุณแม็ก
เฮ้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 จริงๆแล้วผมนะนะเป็น เป็นใครวะอ่าเฟชมีถิวเนื้อจังเลยอ่ะ
อ่าได้เลิฟได้เลิฟช็อต
อุ้ยอุ้ยต่อยกับยิงชอบมากทั้งต่อยทั้งยิงมาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า
เฮ้ย ไอ้ต่อยไอ้ต่อยไอ้ต่อยเนี่ย เฮ้ย
เอ้ยเอาสวยไม่โดน
คุณแม็กทำอะไรคุณแม็กซ์
อ้า วไม่คุณกันคุณไม่เห็นเราต้องยิงเท่านั้น
ยิงเอายิงเออมันจะมันมันจะตายนะมันจะตายนะมันจะตายนะ
โอ้ต่อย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 เออต่อยเลยผมต่อยแล้วเอ้ยเขาใกล้ตายแล้วอุ้ยอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วยิงยิงยิงย้ายเขาได้เล่นย้ายเขาได้เล่นนี่ไง
คุณแม็กพูดเอา ยิง ทำเองทำเองทำเอง
เออตายเลย โอ้ โคตรโหดนะคุณกันอะไรวะเนี่ยเราจะเสียเกียรติคนวัยรุ่นกรุงศรีไม่ได้คุณกันเนียนแคทโมเมนต์โอ้ยโอ้ยคอเลยคุณกันอย่าขอคอมคุณกันอย่าขอคอม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดนมานี่ดิ
อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
มานี่ดิต่อยเลยฮุบต่อยเราต่อยอากาศอุ้ยเขินเลยเขินเลยเอ้ยนี่แล้วผมบล็อกนี่ไง
นี่โอ้โหคุณแม็กโคตรออร่า
เออปั๊มสกอร์ aura farming มากอ้าวแล้วใครจะฮิวผมแต่โอ้ยระวังระวังโอ้ยบล็อกอ้าวแม่ไม่โดนผมเฮ้ยซ้ำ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 เอาสวยซ้ำไม่ทันละเออสวยซ้ำฟรีอ้าวเจ็บคิวดอยนี่ค่อนข้างโหดอุ้ยย่าเอ้ามันฮิวมันฮิวใครอะฮิวใครอะเลิฟช็อตได้เท่าไหร่ What are you doing เขาเขาฮิวอากาศเฉยเลยอะทำไมอะผมผมควรไปช่วยเพื่อนไหมใช่ผมคือฮีโร่ผมจะช่วยเขามาเพื่อนเราช่วยนายเอง
อ้าว ตั้ง นายหิวอะไรนาย หิวอากาศเหรอเพื่อน คุณแม็กระวังระวังดับ
เฮ้ยบล็อกนี่ไงเอาเพื่อนตาย
แหมแล้วเขาก็ตายอยู่ดีเพราะมันเอ
เพื่อนตายอ้าแล้วผมก็ตายต่อ
โอ้โหคุณแม็กไม่น่าเลย
ไม่ได้เลยผมทำอะไรอยู่ เอาผมวางระเบิดข้างล่างผมวางระเบิดข้างล่างเออสวยสวยสวย ยังไงเขาต้องต้องลงมายังไงเขาก็ต้องลงมาลงมาเลยลงมาเลย
จะมาไหมเนี่ย ลงมาแล้ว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 ลุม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 
ลงมาเลยลงมาเลยเข้ามัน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 ลงลุมลุมเออสวยสวยสวยอ้า สวยของคุณกันเล่นโคตรโหดอ่ะ โคตรโคตรเด็กขี้ลุมอ่ะอะไรวะเนี่ยแต่แรน
โอ้ย โอ้ยพวกแกเนี่ยไอ้พวกเด็กเหลือขอ
โอเคมาผมมาแล้วไหนดูหน่อยสิ
วางสาวอนิเมะก่อนเลย
โย่หมายความว่าไงอ่ะสาวแอนิเมะอ่ะคุณกันอุ้ย
เฮ้ยมองอะไรวะมองอะไรวะมองอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับผมแค่มองผมแค่มองคอมพิวเตอร์เดินได้
มองอะไรวะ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  สร้างอะไรเนี่ยมันสร้างอะไรเนี่ยมันสร้างอะไรเนี่ย
โอ้ยสร้างอะไรกันนะผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าทำไมผมรู้สึกลางไม่ดีเท่าไหร่เฮ้ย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 เอายิงเอาผมยิงอะไรวะน่ะโอ้ยโย
เฮ้ย ยิงเลย
โยคอมพิวเตอร์เป็นสาวแอนิเมะโก
เฮ้ย
ว้าว
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
โอ้ยโอ้ยพังเลยผมรับไม่ได้โอ้ยโอ้ย
อันนี้ อัน figure ราคายี่สิบล้านอย่ามายุ่ง
โอ้ยอ่ะราคายี่สิบล้านเลยคุณกัน
โอ้ยต่อยเอ้ยไอไอเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยราคาค่อนข้างรุนแรงนะครับเนี่ยแต่ผมรับไม่ได้ผมจะพัง figure คุณอะ
ไม่ได้เฮ้ยอะไรอะไรหยุดหยุดออกไปออกไป
reload ก่อนไหนไหนเอ้ย figure เหรอเอ้ยสวยดีโอ้ยไม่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 โอ้ยจอนเลยอ้าวว้าวว้าวโอเคดีอะโชว์พลังโลกเลื้อนใส่คุณกันเรียบร้อยแล้วผมไปละเอ้ยโอ้ยโอ้ยเมเมโอ้ยคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นี่ไงคอมพิวเตอร์
เฮ้ยมันพังโอ้โหมันพังสาวอนิเมะรับไม่ได้รับไม่ได้
เรียบร้อย figure สาวน้อยคุณหายไปแล้วนี่ไง stun เลยผมไปละเกอร์ figure นี่ไงผมจะหิ้วกลับบ้านผมจะหิ้วกลับบ้านผมจะเอาไปประมูลต่อ
พวกโจรไอ้พวกโจรไอ้พวกโจรไอ้พวกโจร
ไม่ไม่ไม่เออผมถอนไม่ได้ผมถอนไม่ได้
อย่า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 เอาไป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 
นี่ เอ้ยไม่ไม่ค่อยแล้วค่อยแล้วอ๋ออ๋อผมตายเลย โอ้ย พลังแห่งสาวพิกเกอร์ที่อันตรายจริงทำผมตายเลย
ชิวชิวชิวโอ้ยมันพังอีกแล้วหยุดหยุดหยุด
ว้าวผมเจอเกตหกหกหกหน้าตาแบบ
อ่ะจะเกียร์โหในเกมนี้
เออจริงครับแล้วหน้าตาแบบโคตร พี เอ็น จี อ่ะ